สวัสดีครับนิพลอุบล Channel ครับ เขาคือหญ้าหญ้าคือเขาครับผมมื้อนี้มาเบิ่ง ต้นหญ้าที่อยู่ในกอเขา อันนี้ถอนไปแบบหลายเลยครับผมรอบที่แล้วนี่ สักอาทิตย์กว่าๆได้อันนี้เพิ่น แทรกมาใหม่ครับผม สำหรับ หญ้าที่เหมือนต้นเขาครับผมคือกันเติบอยู่ <laughs> ตอนเป็นเบี้ยขึ้นมานี่อันเดียวกันเลยเขาเป็นเขาหนาเป๊ะขึ้นมาเลยครับผมเพราะเพิ่นใหญ่มากเพิ่นจังค่อยแตกใบจัง สิเริ่มเบิ่งออกแต่ก็ต้องสังเกตดีๆครับผม ถ้าถอนผิดก็สิเป็นต้นเขาก็บ่เป็นหยังครับผมเขามันหนา นี่เบิ่งใกล้ๆครับผมนี่ ก็สิขออนุญาตอัปเดตสำหรับ หญ้าที่เกิดอยู่ในเขาครับผมนี่ ครับผม นี่เนาะ อาจจะกล้องอาจจะบ่แวบๆเนี่ยครับผมมันอยู่ในน้ำ แต่ว่าก็สิให้เบิ่งว่ากอหญ้านี่มันอยู่ในกอเขาเลยครับผมนี่ มันอยู่น้ำกันเลยครับผม นี่ ลำต้นคือเป๊ะ เวลามาเอาหุ่นก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยครับผมถ้าดึง นี่ครับผมโอ้ยอาจจะกล้องจักสิไปส่งได้แล้วเนาะแต่ว่าประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม เบิ่งเข่ากอบักใหญ่หนึ่งเนาะ มาถอนจังมีหญ้าอยู่น้ำเครื่องหนึ่งครับผม สำหรับเข่ากอนี่ แต่ถ้าถอนหญ้าออกแล้วมันก็สิเบิ่งสวยงามครับผมสำหรับต้นเขาเนาะ แต่ถ้าเขาเนี่ยมาเพื่อนๆก็สิว่าโอ้เขากอใหญ่งามมันมีหญ้าแซมอยู่ครับผม ก็ สำหรับตรงนี้มันสิมีหญ้าหลายก็บ่เป็นหยังครับผมเขาสูงอยู่ เขาเอาอยู่เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยหญ้าเพิ่น เบิดอายุเพิ่นก็สิร่วงโรยลงไปครับผม แต่ว่าเห็นจังสิก็ต้องเอาออกแหน่จักหน่อยเนาะ บ่แม่นจักหน่อยแล้วก็หลายเติบครับผม สำหรับ เขาหน้าวาน ผู้ที่เพิ่น ตัดใบก็มีครับผมตัดใบโอ้ยเหยียบผักกระแยง นี่ผักกระแยงก็มีครับผมต้นผักกระแยง โอ้ผักกระแยงหลายครับผมมุมนี่นี่แม่นเบิดเลย นี่ผักกระแยงครับผมผักกระแยงโอ้ พูด ผักกระแยงแม่นเบิดครับผม โอ้หลายเลยตัวมุมนี้ ก็ได้ใส่ ต้มกบต้มปลาแล้วตัวนี้เนาะ สำหรับผู้สิรับประทานผักกะแยง สิเป็นผักที่หอมครับผม นี่แหละครับผมก็สิให้เบิ่งตัวอย่างประมาณนี้เนาะสำหรับ ต้นหญ้าอยู่ในกอเขาครับผม ก็ยังมีหลายครับผม แต่ก็ย่างยากเนี่ยจักหน่อย เวลาก้าวขาครับผมน้ำมันหลาย ตอนนี้พดน้ำขึ้นมาแบบ ถึงแม้นสิอยู่ ติดคันแท้แต่ก็ ลึกเบิดแล้วครับผม ระดับน้ำลึกเบิดแล้ว มองตื้นๆนี่ก็เกือบถึงหัวเข่าแล้วครับผม นี่ครับผมนาหว่านเนาะ ผู้ที่เพิ่นใส่ เครื่องตัดหญ้าตัดก็อยู่ถัดไปพุ่นครับผมเพิ่นว่าเพิ่นอาจจะ มีเข่าหลายเนี่ยจักหน่อยเพิ่นเลยตัดเอาครับผมแต่ผมนี่ ใส่ดึงเอา ดึงต้นหญ้าเอา นี่ก็ยังเห็นบ่ครับนี่ดอกหญ้าก็แซมขึ้นมาก็บ่เป็นหยัง สำหรับตรงนี้ครับผม เป็นการอัปเดตว่า หญ้ามันเกิดประมาณนี้ครับผม ว่ามันใส่เอาใส่เอาเนาะเวลาดึงต้องย้อนย้อน ย่อๆเข้าไปเข่ากระสูงน้ำ เราต้องเหยียบระวังคือกันครับผม ขอบคุณครับผม